สวัสดีชาวราศีเมษทุกท่านนะครับ ก็ขอทำนายดวงชะตาความรักของชาวราศีเมษตั้งแต่วันที่ สิบห้า ถึง สามสิบเอ็ด กรกฎาคมนะครับ ว่าจะเป็นเช่นไร และนี่ก็เป็นการทำนายดวงทั่วๆไปนะครับ ไม่ใช่ของใครคนใดคนหนึ่ง ซึ่งอาจจะตรงหรือไม่ตรงสำหรับคุณก็ได้นะครับ และสำหรับใครนะครับที่ต้องการดูดวงส่วนตัวกับผมก็แอดไลน์มาได้เลยนะครับ รายละเอียดอยู่ข้างล่างคลิปนี้แล้วเช่นกันนะครับ ก็มาเริ่มที่ไพ่ใบแรกกันเลยนะครับ เป็นไพ่ The Devil เข้ามานะครับ จะเห็นภาพของใครสักคนหนึ่งกำลังทำผิดศีลผิดธรรมอยู่ ฉะนั้นหลายๆคนเนี่ยคงรู้สึกเหมือนกับเขาเนี่ย คนรักของชาวราศีเมษอาจจะมีการทำผิดนะครับ นอกใจ โกหก หลอกลวง หรือว่าทำผิดศีลผิดธรรม แต่เห็นไหมครับว่าผู้ชายคนหนึ่งกำลังเอามือกุมหัวแล้วเหมือนกับเขากำลังทำอะไรลงไปอ่ะ เหมือนเขาเริ่มรู้สึกรู้ตัวแล้วว่าเขากำลังทำสิ่งที่ผิดกับคุณชาวราศีเมษหลายๆท่าน เพราะเหมือนเขารู้แล้วว่าแสงสว่างเนี่ยไม่เหมือนกับนางฟ้านางสวรรค์เขาเริ่มรู้สึกแล้วว่าชาวราศีเมษมีแต่สิ่งดีๆมีแต่ความสายสว่าง มีแต่สิ่งที่เหมือนกับมอบความรักความห่วงใยนะครับ ให้กับเขาตื่นรู้อะใช่สิ่งที่เกิดขึ้นมาหมายความว่าเขาไปหาสิ่งที่ผิดเขากำลังคิดผิด เขารู้สึกรู้ตัวแล้วว่าเขากำลังทำผิดกับชาวราศีเมษทั้งที่เคยมีความรักความดี เคยมีสิ่งดีร่วมกันมาครับ ฉะนั้นสิ่งที่เกิดขึ้นมาหมายความว่าไพ่ใบที่สอง เป็นไพ่เดทหรือว่าไพ่ของการเปลี่ยนแปลงการตายการจบนะครับชั้นเดทจะเห็นภาพของคนหนึ่งกำลังหยิบยื่นดอกไม้แล้ว เปลี่ยนจากคนที่เคยทำผิดเคยจากไปเนี่ยนะครับ เคยทิ้งเราไปเคยทำร้ายเราไปเนี่ย เป็นการเปลี่ยนแปลงที่รู้สึกรู้ตัวนะครับฉะนั้นไพ่เดทที่นี่หมายความว่าชาวราศีเมษหลายท่านเนี่ยจะมีการเปลี่ยนแปลงที่คุณไม่ได้เข้าไปในสิ่งที่เหล่านั้น คุณอาจจะไม่ได้อยู่เกี่ยวกับสิ่งที่ไม่ดี มอบแต่ความรักความจริงใจ มอบแต่ความรู้สึกที่มาจากหัวใจตลอด เวลาคุณรักใครคุณจะมักจะเป็นเหมือนกับคนที่หยิบยื่นแต่สิ่งดีหยิบยื่นแต่ความจริงใจหยิบยื่นแต่ความรักหลายๆคนจะมีการช่วยเหลือห่วงใยดูแล สร้างอนาคตเติบโตมาด้วยกันสร้างครอบครัวมาด้วยกันสร้างบ้านมาด้วยกันก็มีฉะนั้นสิ่งเหล่านี้หมายความว่าคนที่เคยทำผิดทำพลาด หรือสิ่งที่คิดร้ายจ้องทำร้ายคุณเนี่ยไพ่เดทกับไพ่ The Devil ครับ มันจะเปลี่ยนแปลงมันจะผ่านพ้นไปแล้ว เห็นไหมแสงสว่างอ่ะ มันจะออกมาจากสิ่งชั่วร้าย มันจะออกมาจากสิ่งที่ไม่ดี สิ่งไม่ดีจะผ่านพ้นไป สิ่งดีๆดอกไม้ดอกกุหลาบจะเข้ามาแทนที่ ก็เลยทำนายว่าคนรักของชาวราศีเมษช่วงนี้มีพลังงานของไพ่เดทกับไพ่ The Devil Five of Cup หมายความว่าการกลับมารู้สึกแล้วว่านี่คือครอบครัว กลับมารู้สึกแล้วว่านี่คือนางเงือก เห็นภาพของนางเงือกที่กำลังนั่งร้องไห้นั่งด้วยความรัก ผิดหวังเสียใจกับสิ่งที่มอบความรักให้ไปแล้วเหมือนกับไม่ได้อะไรกลับคืนมาได้ความเสียใจกลับคืนมาไหม Five of Cup ก็ทำนายแบบนี้กันว่าไพ่ห้าถ้วยเนี่ยวันที่ สิบห้าถึงสามสิบเอ็ด กรกฎาคมจนถึงสิ้นปี สองพันสิบแปด คนรักที่เคยทำผิดทำพลาดไป เริ่มกลับมาเป็นครอบครัว เริ่มกลับมาเลือกรักแท้ เริ่มกลับมารู้สึกเลือกถึงความรัก แท้ความเป็นครอบครัวของคุณแล้วนะเช่น Five of Cup หมายความว่าการที่เคยทำผิดทำพลาด กลับมาแก้ไขกลับมาเป็นครอบครัวกลับมาทำดีกว่าเดิม อย่างที่ดูให้ผ่านมาช่วงนี้ชาวราศีเมษเป็นอย่างนั้น และ Five of Cup เห็นไหมครับ พลังงานที่ดีของคุณเนี่ยมันจะทำให้คุณเหมือนกับผ่านพ้นสิ่งที่มันล้มเหลวสิ่งที่มันเสียใจสิ่งที่มันผิดพลาดไปแล้ว ถ้วยสองใบอ่ะจะกลับมารักเป็นครอบครัวจะกลับมาเป็นคู่กันจะกลับเป็นรักแท้กันอีกซึ่งหลายคนถ้าเกิดคุณยังรักแล้วก็รอคนที่คุณรักอยู่เนี่ยสิ่งเหล่านี้ มันจะเหมือนกับการที่เขาจะเริ่มรู้สึกรู้ตัวแล้วเขาจะกลับมาหาคุณ แต่คุณมีไพ่ห้าถ้วยหมายความว่า พอรักแท้มีแค่ครั้งเดียวหรือเปล่าเพราะเราเจ็บเราเสียใจเรามอบรักแท้ไปแต่เขาไม่เห็นค่าเนี่ยอยู่ที่คุณจะกลับไปไหมหรือ ห้าถ้วยเลือกความรักใหม่ๆเลือกความรักแท้ใหม่ๆเลือกสิ่งใหม่ๆที่มันคุ้มค่ากับการรอคอยคุ้มค่ากับความเสียใจคุ้มค่ากับเอาความรู้สึกเอาความรักความจริงใจเนี่ยไปให้ดีกว่า แต่สิ่งที่สำคัญนะครับไพ่ใบที่สี่ครับเป็นไพ่ของหกถ้วยหรือ Six of Cups เข้ามา จะเห็นภาพของคนคนหนึ่งที่กำลังกลับมานั่งที่เดิมกลับมาคืนสู่เหย้ากลับมาเป็นวันวานนะครับที่เคยดีต่อกันที่เคยรักกัน ก็เลยทำนายแบบนี้กันว่าคนรักของราศีเมษหลายท่านเนี่ย มีการกลับมาเป็นไพ่หกถ้วย กลับมาคืนดีกลับมาเริ่มทำดีกลับมาเริ่มมีได้สติกลับมาเริ่มเห็นความรักที่คุณหยิบยื่นให้ เขานึกถึงสิ่งที่คุณเคยมีต่อกันและกันครับก็เลยทำนายแบบนี้กันว่าคนรักที่ทำผิดหลงผิดไปเนี่ยอาจจะมองว่าเข้าใจผิดหรือมองว่าคุณไม่ดีแต่สุดท้ายหกถ้วยหมายความว่าเขาจะกลับมารู้สึกรู้ตัวเลยว่ามันมีแต่ความจริงใจมันมีแต่ความรักมันมีแต่ความรู้สึกที่มันอบอุ่นหัวใจฮิวใจสิ่งที่มันสวยงามของกันและกันน่ะสิ่งเหล่านี้ความรักแท้ที่คุณให้กับกันไปเนี่ยมันจะผ่านพ้นไปมันจะเอาชนะสิ่งไม่ดีมันจะเอาชนะการหลงผิดการนอกใจการโกหกหลอกลวงนะครับฉันไพ่ไปผมเลยแบบนี้กันว่าชาวราศีเมษสุดท้ายจะกลับมาอยู่เย็นเป็นสุขใครที่ไม่กลับไปเนี่ย มีไพ่หกถ้วยกับห้าถ้วยคือการกลับมาอยู่ในที่ของเรากลับมาคืนสู่เหย้ากลับมาอยู่กับเพื่อนกลับมาอยู่กับสังคมกลับมาอยู่กับครอบครัวกลับมาอยู่กับตัวเราเองผ่านพ้นความเจ็บความทุกข์ความเสียใจคนรักจะกลับมานะ แต่แปดถ้วยใบนี้ ชาวราศีเมษท่านหลุดพ้นแล้ว ปล่อยวางรักนี้ไปแล้วเดินออกมาแล้วทั้งที่ใจยังรักอ่ะ ฉัน Eight of Cups นะครับจะเห็นภาพของคนหนึ่งกำลังเดินออกไปหาดวงจันทร์เดินไปหาดวงดาวที่ใจเขาเนี่ย วางอยู่ตรงนี้แปดถ้วยอ่ะเขารักนะแต่เขาเจ็บจนทนไม่ไหวชาวราศีเมษหลายท่านรักนะแต่ไม่ไหวที่จะตามไม่ไหวที่จะเจ็บไม่ไหวที่จะเสียใจแล้วเพราะหลายขั้นเนี่ยอาจจะมีการแบบตามนะครับชาวราศีเมษหลายๆคนเนี่ยอาจจะมีการตามตามให้ความรักยอมทนยอมเสียใจยอมเฝ้ารอแต่เมื่อไหร่จะหยุดทำร้ายกันสักทีเมื่อหนึ่งเมื่อไหร่จะเข้าใจเมื่อไหร่จะรักกันสักทีหนึ่งฉันไพ่ไพ่ใบนี้แปดถ้วยหรือ Five of Cups ใบนี้แล้วก็ Eight of Cups เนี่ยทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยพอรักแท้มีค่าครั้งเดียวถ้าคุณไม่กลับไปคนรักจะมองเห็นความรักมองเห็นคุณค่า นะครับแต่คุณเดินออกไปเจอดาวดาวไปเจอความรักใหม่ๆไปเจอกัลยาณมิตรที่ดี ก็เลยทำนายดวงชะตาชาวราศีเมษช่วงนี้เลยว่าความรักที่คุณเสียไปเนี่ยยังไงก็กลับมาอยู่ที่คุณจะเอามันหรือไม่เอานะครับเพราะคุณมีโอกาสพบเจอความรักแรกพบกัลยาณมิตรที่ดีสังคมใหม่ๆความรักใหม่ๆซึ่งเข้ามาเป็นไพ่ของเด็กถือถ้วยหรือ Page of Cups คือการส่งเสริมดวง ช่วงนี้ชาวราศีเมษก็รู้สึกว่าตัวเองเนี่ยได้รับชีวิตของเรากลับคืนมาดูดีขึ้นดูเด็กขึ้นดูสวยขึ้นดูเหมือนกับงอกงามสวยงามหล่อเหลา นะครับมีโอกาสดีๆในชีวิตมากขึ้น ก็เลยหมายว่าเด็กถือถ้วยหรือ Page of Cups หมายความว่าอะไรที่มันเป็นอุปสรรคช่วงนี้ไม่ว่าจะเป็นคลื่นปัญหาชีวิตนะครับหรือความเสียใจความเจ็บปวด มันจะพัดผ่านไปและคุณจะตั้งอยู่เกิดขึ้นตั้งอยู่มีสติและตลอดไปครับ ฉันเด็กถือถ้วยหมายความว่าการเริ่มต้นชีวิตของชาวราศีเมษช่วงนี้คือดูดีดูเด็กมีคนเห็นคนรักคนเมตตามีโอกาสพบเจอความรักที่สุขสมหวังความรักที่เห็นหน้าแล้วเหมือนกับรู้จักกันมาก่อนรักแรกพบกัลยาณมิตรที่ดีคู่แท้ในชาติ เข้ามาเป็นเด็กถือถ้วยหมายความว่าเข้ามาสร้างบ้านสร้างเรือนแต่งงานสร้างอนาคตอุปถัมภ์เมตตาคุณทำให้คุณได้รับโอกาสในเรื่องของความรักที่ไม่ต้องกลับไปเจอคลื่นเก่าๆไม่ต้องกลับไปเจอปัญหาเก่าๆไม่ต้องกลับไปเจ็บหรือเสียใจหรือถูกใครสักคนทำร้ายแล้วนะ ไพ่ใบต่อมานะครับมาดูไพ่ของชาวราศีเมษในช่วงของเดือนกรกฎาคมและการแนะนำกัน ไพ่ใบแรกครับเป็นไพ่ของ Four of Wands เข้ามาอยู่พลังงานของไพ่สี่ไม้เท้าทำนายว่าความรักของชาวราศีเมษช่วงนี้มีโอกาสที่จะได้รับข่าวดีอะไรที่เคยเจ็บเคยเสียใจช่วงนี้จะมีการตั้งอยู่ขึ้นในเรื่องของการที่มากลับมาเข้าใจกันกลับมารู้สึกถึงความรักกลับมารู้สึกถึงความเป็นครอบครัวมีสติ ก็เลยทำนายว่าคนรักของชาวราศีเมษที่เคยทำผิดทำพลาดนอกใจโกหกหลอกลวงเนี่ยสุดท้ายเขาจะรู้ว่าคุณรักเขามากแค่ไหนคุณดูแลเขาดีแค่ไหนพอเขารู้สึกว่าเขาจะเสียคุณไปหรือเขาไปหลงผิดมากๆเนี่ย เขาจะกลับมาเลือกคุณเขาจะกลับมาต้องการกลับมาขอโอกาสกลับมาคือความสุขคืนหัวใจคืนความรักกลับมาดีกว่าเดิมกลับมาแก้ไขกัน นะครับและพลังงานของไพ่หกไม้เท้าหมายความว่าถ้าคุณไม่กลับไปเนี่ย โอกาสพบเจอข่าวดีคือหมายความว่าอะไรมีโอกาสพบเจอความรักจากการเดินทางการงานมีคนนำพาการฮิวใจการศึกษา ความรักที่ดีมากขึ้นเข้ามาให้กับคุณฉันหมายความว่าการศึกษาหมายความว่าการศึกษาดูใจการพัฒนาความสัมพันธ์การเริ่มต้นความสัมพันธ์ที่มองเห็นอนาคตก้าวไปด้วยกันนะครับเดินทางไปด้วยกันหลายๆคนมีการที่ความรักเติบโตขึ้นขยับขยายกิจการครอบครัวขยับขยายครอบครัวมากขึ้นการทำงานกับคนรักการลงทุนลงแรงกับคนรักการสร้างบ้านสร้างเรือนแต่งงานหรือว่ามีโอกาสที่จะเป็นเป็นหลักเป็นแหล่งมั่นหมายนะครับจดทะเบียนสมรสมีบุตรนะครับหรือสร้างอนาคตสร้างชีวิตไปด้วยกันแล้วอะ ผมเริ่มนะไพ่ใบต่อมาคือ The Moon ครับชาวราศีเมษถ้าจะรู้สึกพลังงานลบๆหรือว่าอยู่สิ่งที่เจ็บเสียใจหรือกำลังเฝ้ารออยู่ว่าความเจ็บตรงนี้ปัญหาตรงนี้เขาจะเห็นแสงสว่างไหมเขาจะเห็นใจเราไหมเขาจะเข้าใจความรู้สึกของเราหรือว่ารับรู้ความรักความดีๆของเราบ้างหรือเปล่า The Moon ในที่นี้ก็ได้ทำนายแบบนี้กันว่าคนรักมีการหลงผิดนอกใจทำอะไรที่มันผิดศีลผิดธรรมแต่เห็นไหมครับว่า The Moon เขายังเห็นแสงสว่างสุดท้ายเขาจะกลับมาคืนดีกลับมารู้สึกรู้ตัวแต่คุณเจ็บเกินกว่าที่จะกลับไปเจ็บหรือเปล่าจะกลับไปให้อภัยเขาไหมยังรอเขาอยู่หรือเปล่ายังมีโอกาสแสงสว่างให้แก่กันอยู่หรือเปล่า ฉะนั้นไพ่ใบสุดท้ายขึ้นมาคือ Ten of Cups ครับทำนายว่าสุดท้ายนี่คือการกลับมาของการเป็นครอบครัวการกลับมาของรักแท้การกลับมาเป็นครอบครัวและดีกว่าเดิมกลับมาแก้ไขกันนะครับและรักกันมากกว่าเดิมด้วยนะแต่ชาวราศีเมษถ้าคุณไม่กลับไปมีโอกาสพบเจอความรักที่สุขสมหวังในการแต่งงานคู่ชีวิต นะครับร่วมสร้างร่วมสมร่วมชีวิตร่วมเฉลิมฉลองอะเป็นเหมือนกับความรักที่มันอบอุ่นนะครับความรักที่มันเหมือนกับมองเห็นอนาคตมองเห็นสิ่งที่มันสวยงามมากขึ้นเพราะเราเคยเจ็บเคยพลาดเคยเสียใจขอบคุณที่เคยทิ้งกันขอบคุณที่เคยเจ็บขอบคุณที่เคยเสียใจถ้าหากไม่เคยเจ็บไม่เคยเสียใจไม่เคยถูกทิ้งเนี่ยวันนี้คุณอาจจะไม่เจอแบบนี้ก็ได้วันนี้คุณอาจจะไม่ดีแบบนี้ก็ได้นะ ฉะนั้นไพ่ออราเคิลแนะนำชาวราศีเมษครับจงเข้มแข็งและมีเมตตาจงฟันฝ่าอุปสรรคไปได้ด้วยดีครับขอบคุณชาวราศีเมษทุกท่านนะครับที่เข้ามาดูคลิปนี้นะครับฝากกดติดตามฝากกด subscribe ด้วยนะครับใครต้องการดูดวงส่วนตัวก็แอดไลน์มาได้เลยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ